เจ็ดโมง ห้าสิบห้า สวัสดีครับ สวัสดี คุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางช่อง เป้ ยอดธง Officials นะครับ วันนี้ก็เป็นวัน ถ่าย Mv นะครับ so เอ่ออยากสิบอก <laughs> นะครับ เป็นผลงานเพลง จากปลายปากกาของผมเป้ ยอดธงนะครับเออขออนุญาตนะ ก็นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเบื้องหลังนะครับ ก็เพิ่งตื่นนอนครับท่านผู้ชม เมื่อคืนไปงานเอ่อที่บุรีรัมย์มา ก่อนอื่นขออนุญาต อาบน้ำก่อนดีกว่า ก่อนที่จะออกไป วันนี้ตื่นตื่นเร็วครับ เจ็ดโมงห้าสิบห้าก็ตื่นแล้วครับ ก็ เดี๋ยวเรา อาบน้ำลืมผ้าขนหนู ถ่ายคนเดียวนี่มันก็ลำบากเหมือนกันนะ <laughs> เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวขอเวลาสักครู่สักแป๊บหนึ่ง ครับตอนนี้ก็ หนาวมาก อาบน้ำเสร็จแล้วนะฮะ ก็ มีข่าวดีครับ โทรไปหา ทีมถ่ายนะครับ บอกว่า จะมาสาย ผมตื่นเช้าเพื่ออะไรครับ นอนต่อ เดี๋ยวค่อยตื่นอีกทีตอนที่ พี่ๆเขามาถ่ายแล้วกันนะ ที่กล้องสั่นไม่ได้นะ ผมหนาว เดี๋ยวนอนต่อกันดีกว่า ครับตอนนี้ก็ ทีมงานถ่ายครับ ก็น่าจะมาถึงแล้ว นี่แล้วก็เพิ่งตื่นใหม่รอบสองครับ ตอนนี้สิบเอ็ดโมงกว่า เขาหาทางมาอยู่ครับ ครับก็ เตรียมเสื้อผ้าแล้วนะฮะ เตรียมตัว อันนี้ออกเดินทาง วันนี้ก็ใส่สีดำนะครับสองตัวเลย ครับพี่มาถึงแล้วนะเดี๋ยวเรา ออกไป
ต้องใช้กีตาร์
สวัสดีครับ อันนี้ พี่เต๋านะครับที่มาถ่ายให้วันนี้นะครับ พี่เต๋าไม่อยู่ใส่พี่ วีลีคิดโลกให้สันบออกเดี๋ยววันนี้ เอาตามทาง
อันนี้มองเลยจุ
เออนี่มอเลยก็ได้
มองเลยนะ มองก็ไม่สั้น
เออก็คือตัวละ ไปกินจะแก้ว ตื่นตั้งแต่สิบเอ็ดโมงนะครับตอนนี้สิบเฮ้ยตื่นตั้งแต่เจ็ดโมงตอนนี้สิบเอ็ดโมงนะฮะกำลังได้ออกไปนะครับ
นี่สิบเอ็ด
อันนี้ก็อยู่กับ Snow Light นะครับผม พี่เต๋านะพี่เต๋า
ไปทางไหนมัน
เอ่อหน้าหม้อก็ต้องเลี้ยวขวาแล้วก็วนไปหน้าหน้าเลียบคลอง เดี๋ยวเราไปหา location ถ่ายกันครับ ตอนนี้ก็ได้ location แรกนะครับก็คือ มหาวิทยาลัยราชภัฏนะครับ ต้องหาจุดถ่าย
วนวนก่อนสักรอบนึง
อืม เดี๋ยวเราวนรอบ ราชภัฏนะครับสักรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ค่อยดูสถานที่ แต่ก็น่าจะมีนะเป็น ไม้อ่อนอย่างเงี้ยแล้วก็ แสงตรงนี้ได้แล้วก็ สนามหญ้าสวนหย่อม แต่ขอที่ที่ไม่มีคนนะ
ไอ้คน
ก็อยู่ที่หน้าตึกช้าง โดยนะครับได้ location แรกนะครับก็เป็น ตรงโรงอาหารหลังมอนะครับ จะเป็น ฉากเดินนะ ฉากย่าง โอ้ยปีกกองเจ้าของ เป็น โรงอาหารครับหลังมอ ก็แต่งตัว อุ้ยลืมใส่ผ้ามา ก็เสร็จไปนะครับในช่วงแรกครับจะเป็นตัวตึงเยาวราชแล้วฮะทุกคน ก็ location หน้าโรงอาหารฝั่งขององค์การนักศึกษา แถวอาคารสองนี้ก็ เสร็จไปอะไรนะ มีการถ่ายรูปอีก เอ้ยเดี๋ยวค่อยไปถ่ายทีหลังก็ได้ ไม่น่าเปิดคลิปด้วยภาษาไทยเลย
ว้าว
อืมอยากบอกเล่าอยู่เออบอกเล่าไปเรื่อยๆนี่แหละ
<laughs>
สลับกันพี่น้อง
นี่แหละ
จะไป location ที่สองน่าจะเป็น ตรงต้นไม้ใหญ่นะครับที่เราขับวนแล้วเราก็หาไป ก็เดี๋ยวเสร็จนี้ไปกิน ตำสมไปกินวะ
หืม
ตำสม
น้ำส้มอยู่ใส่
เดี๋ยวไหนพาไปกินแซ่บแห้งร้านนี่ เดี๋ยวจะพาไปกินส้มตำพาพี่น้องเราไปกินส้มตำด้วยนะ เบื้องหลังนี้สักสามสามสิบนาที ต้องหนีตัวเล็กเล่นไว้ตรงนี้มันมันบ่สวยป่ะ
ตรงไหน
นี่วะต้องหมายนอนในลายไหม แต่ว่าทายในหมายนอนเราก็มันก็เลยอันนี้
โอ้ อืมอย่าคิดว่ามันสิได้เทื่อเดียวจบ
บ่
<laughs> ไปที่หูทายไปทั้งหมดอาจจะบ่ได้เลยก็ได้
กสิโพด มันก็ มาฝั่งอาคารของเราที่เรา เรียนตลอดนะ
นี่แหละ
ก็ถือว่าได้ถ่ายหน้าอาคารเรียนตัวเองนะครับถือว่าดีอยู่ หน้าอาคารสาม อ่ะเดี๋ยวเรา ของ เย่เราทมีกล่องนะ
หืม
กล่อง
นี่ตัวผมก็ตำหมดแล้ว
อืม location ที่สองนะครับ ก็ ไหนครับ
นี่กลางถนนเลยครับ
เอาสั่นเลย
เนี่ย
ท่อนนี้ได้บ่
กลางเลย
นี่กลางถนนนะครับ ฝั่งของอาคารสาม โอเย่ขออนุญาตพี่ๆคณิตศาสตร์นะครับถ่าย Mv ขออนุญาตไปถ่ายต่อกันนะ เป็นหยังคือจังบ่ลืมน้ำตาซึม อยากสิบอกหัวใจ ว่าไปคิดฮอดเฮ็ดหยัง คนที่เฮ็ดหัวใจเฮาพัง ฉาก location อาคารสาม เสร็จไปเรียบร้อยครับว่าสุดท้ายแล้วรถ เพนเล็ดเลน รถผ่านสามสี่รอบเออนั่นก็ได้แต่หน้าอาคาร
สีม่วงแล้วสิทายจังไหนสีม่วง
มันสีม่วงบ่
เก้าอี้บ่สีม่วง บ่ก็เฮาเฮาสิ เอาแบบรูปแบบไหน
อืม มันแบบนั่งแบบยืนแบบย่างก็มีแล้วครับ เหลือแบบหม้องใดไว้แก้ไหม
เดี๋ยวนี้
รอบนี้แล้วก็จะย้ายครับ location จาก ถนนนะครับเข้าไป น่าจะเป็นอาคารคอมพิวเตอร์หรือเปล่า อันนี้น่าจะวทบคอมพิวเตอร์อยู่นี่หรือเปล่าแต่ไม่แน่ใจนะ ถ้าจำไม่ผิด อาคารนี้ไหม ตรงนี้ก็เป็นไม้หินอ่อนนะครับ ก็น่าสนใจดี แต่มันก็ ดูสกปรกไปหน่อย แต่รอทีมงาน ก็อย่าลืมนะครับวันที่แปดพฤศจิกาถ้าทันเนาะ เข้าไปติดตามชมผลงานเพลง อยากสิบอกด้วยนะครับ มาถ่ายกันสองคนครับ น่าจะถ้าไม่มี story ก็จะมีแต่ lip sync นะครับ แล้วก็จะถ่ายเพลงสุขสันต์วันเกิดไปด้วยนะครับ ถ่ายคู่กัน ครับเมื่อกี้ก็ค่าแต่เก็บของไม่รู้ว่าได้
นี่นี่นี่
ถ่ายอันนี้เลย
นั่นนี่นี่
เอ้ย ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับคุณผู้ชม แต่ละอย่างเนาะ อันนี้กากำลังไปร้านตำส้มนะครับไปกินข้าวเที่ยง ตัวอันส่วนตัวข้าพเจ้าเองตื่นมาแต่เช้า
นี่ดินี่ดินี่
ไอ้บ่ได้แนมครับเปล่าเปล่าเปล่า ก็มากินร้านส้มตำประจำหลังมอร้านเอ่อสุวรรณภูมิหรือเปล่าจำบ่ได้ร้อยเอ็ดนี่แหละ นะครับ
สวนภูมิสวนภูมิ
สุวรรณภูมิเนาะ จำได้เคยมากิน ก็ไปกินส้มตำข้าวเช้าผมครับ
อุ้ยตอนมาเห็นสาวบักหลายเลย
แต่ผมบ่ค่อยเป็นคนมักผู้หญิงปานใดเดะ
สาวเป็นผู้หญิง
บ่เออนั่นแหละผมผมมาคันผมมีแฟนผมก็ชอบแฟนผมคนเดียวจังซี้นะ
เอาแฟนเป็นผู้ชายดิ
ครับ ยอมเลย ก็ตอนนี้ก็ไปร้านส้มตำเนาะพี่น้อง หลังมอครับหลังมอ ราชภัฏ อืมขับรถ มัน เผาบ่เผาเนี่ยบ่บอกว่าพี่ๆเผาสิ เออ เห็น หันหน้า
อืมเนี่ยสายตาล็อกเล็ก
เนียมเนียมทางครับผมมองทางเนียมทางพี่น้อง เลี้ยวขวาอีกอืม ปิก เยอะเดี๋ยวค่อยไปตัดออกก่อน
<laughs>
ครับก็ตอนนี้ก็อยู่ร้านหม้อแล้วเนาะเดี๋ยวมาร้านส้มตำนะครับเดี๋ยวไปหอดร้านเดี๋ยวบอกเนาะ
วันนี้ต้องไปสุด
เยอะอะไรหรอก
มันปุ๊บเลยก็จะเข้าตรงนี้
ใช่ใช่ใช่ ดูจะร้านอยู่เนาะ
สีเอ๋
เออสาม
สีมีสักหน่อยมั้ย
มันเป็นสีแฉก
สี เอ๋หน่อย
มันบอก
มันน้อยหน่อยน้อยอีก
ผมไม่เงี้ย ร้านต้องขังร้านสองรถไป
แยกกันว่าแยกมันคู่กันบ่
บอกว่า
มันเป็น
ใช่
สามแยกนี่บ่
ร้านอยู่ขวามือ
มันเนี่ยสุวรรณภูมิ
นี่เออ
ยังสุวรรณภูมิส้มตำ นั่นนะนั่นนะนั่นยิงได้ปะ
ร้านสุวรรณภูมิส้มตำนะครับส้มตำสุวรรณภูมิ มาสั่ง มีตำส้มกินบ่ครับ
อย่าง
มีก๋วยเตี๋ยวบ่
นี่
เอาข้าวผัดครับ
ปลาเหลือแต่เหลือแต่ปลา
ฮะ เอาบ่มีไก่นะ
ไก่เหลืออยู่สองไม้
ให้ไก่
เอาอย่างแน่
เอาตำยังพี่ เดี๋ยวสั่งส้มตำก่อนนะครับ
กินได้เบิดเนี่ย
บ่ เอา สองใหม่เลย บ่เอา
ปลาไหม
บ่เอาปลา สลัดแล้วบ่กินดอกปลาน่ะ นั่งได้ก็ได้พี่
ตำหยัง
เอาตำปูปลาร้าหนึ่ง
ยังอีก
อ่า ตำปลา
ตำปลาเออ
เออเผ็ดทั้งสอง
เออตำปูปลาเพียทั้งสอง
แมน แล้วก็แคบหมูสอง
ปู ปลา
ขนมจีนหนึ่ง
แคบหนึ่งบ่ เอาแคบหมูน้ำบ่
อืม บ่บ่บ่
เอาแคบหมูธรรมดา
เอาแคบหมูสอง
แคบสอง
ตำตำปลานี่บ่ต้องใส่ขนมเส้นหลายเด้อว่าจะเอาขนมจีนอยู่
โอเคขนมจีนหนึ่งข้าวเหนียวสอง
ครับผม แมน แมน เผ็ดแห้งบ่
เมื่อกี้นี่ถ่ายเสร็จสิกลับบ้านเด้เดี๋ยวนี้กลับบ้านบ่ได้เด้ คันกลับบ้านแล้ว เดือนหนึ่งก็บ่แล้ว ต้องเฮ็ดให้แล้ว แล้วค่อยกลับ
นั่งให้อยู่นี่น่ะ
อืมเดี๋ยวนี้เห็นนำ คุณจานจง แต่ว่าต้องเอาไฟล์มาให้เขานำ
ออกหัว ส่งวะส่งวะ แคบหมูด้วยครับ สอง
อืม อืมแบบนี้จน อืมอืม
อิหยัง
บ่
ตอนนี้ก็กินข้าวอยู่แล้วนะฮะกำลังจะเดินทางกลับไปพักผ่อนนะฮะกับหอกับหอ ไป ไป
ไม่หนีวันที่เท่าไหร่
สี่
สี่เนาะ
แมน ออกมีก็ได้พี่ เราค่อยอันนี้เอา จะได้ไม่ต้องขับรถ ตอนนี้ก็เพิ่งถึงหอพัก เปิดห้อง เฮ็ดแห้งเนี่ย ตำส้ม เออ จึ๊บ กะ สำหรับคลิปเบื้องหลังนะครับเป็นการ ใช้ชีวิตก่อนถ่าย Mv นะครับแล้วก็ อ่า จนว่าถ่ายเสร็จนะครับ ก็ ใช้เวลามื้อนี้ก็สามชั่วโมงเนาะเพราะว่าเรา เราบ่ได้ถ่ายแบบเป็น ไม่ได้ถ่ายเป็น Mv Story นะครับถ่ายเป็น Lip Sync เสียงเจ้าของนะครับแล้วก็มันก็มีเพลงเพิ่มก็คือ อ่ามื้อนี้ก็ถ่ายโศกสันต์วันเกิดอ่า เพื่อที่สิลงวันเกิดเจ้าของปีนี้นำนะครับก็เลย ช้าแหน่จักหน่อยนะครับใช้เวลาประมาณสามชั่วโมง ประมาณสามชั่วโมงครับผมก็ฝากติดตามนำครับผลงานเพลงอยากสิบอกผลงานเพลงโศกสันต์วันเกิดสองผลงานเพลงจากเป้ ยอดธงนะครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานชาวสุรินทร์ของเรานำกันแล้วกันเด้อครับพี่น้อง ฉะนั้นวันนี้ก็ขอบคุณหลายๆที่รับชมจนจบคลิปนะครับผมก็ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ บ๊ายบาย